หัวใจพี่น้องยังสู้ครับ
มันสะสม ความเจ็บแค้นในหัวใจของประชาชนแบบต่อเนื่อง วันนี้ประชาชนแม้จะอ่อนล้า แต่ผมเชื่อว่าหัวใจพี่น้องยังสู้ฮะ ดังนั้นพี่น้องครับจำไว้นะครับพี่น้องถึงเวลาครับพี่น้อง ถึงเวลาเมื่อไหร่เราจะรวมตัวกันครับพี่น้องครับ และด้วยเซนส์ หรือสามัญสำนึกที่อยู่ในใจของผม ผมมองว่าครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของประเทศไทยทำให้ประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคต ให้พี่น้องรับทราบนะครับ พี่น้องเชื่อไหมในประวัติศาสตร์แล้วประเทศไทยของเราคือมหาอำนาจในภูมิภาคอาเซียน สมัยก่อนไม่ได้เรียกอาเซียน เรียกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พี่น้องไปดูประวัติศาสตร์ได้เลยประเทศไทยคือมหาอำนาจของภูมิภาคนี้ แต่ตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้า มันทำให้ประเทศไทยถดถอยลง จากมหาอำนาจของอาเซียนกลายเป็นประเทศเล็กๆประเทศหนึ่งที่ไร้ระเบียบวินัยและมีแต่การโกงครับพี่น้อง ผมอยากพี่น้องภูมิใจนะฮะ